สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลนะคะ มื้อนี้อุ้มกะมีเรื่องมีราว มีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะทุกคน คุณครูชินจังค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คุณครูชินจังนะคะ นี่ค่ะ แล้วโพสต์ค่ะพี่น้อง แล้วโพสต์บอกว่า คุณครูชินจังโพสต์แบบนี้ค่ะ บอกว่า อย่าทำแบบนี้เลยครับ สร้างเพจขึ้นมาเราไม่ว่านะครับ แต่การที่คุณเอามาลงโฆษณาการพนันแบบนี้ มันผิดกฎหมายนะครับ ถ้าสร้างเพจขึ้นมาเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมศิลปิน ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ แต่แบบนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเนาะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะคะพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ เป็นประมาณแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะ เป็นประมาณแบบนี้ เป็นเพจปลอมนะคะทุกคน ซึ่งคุณครูชินจังนะคะ ได้โพสต์ลงในเพจ Facebook โรงเรียนครูชินจัง แต่ว่าเขาตั้งชื่อเพจว่าครูชินจังค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ เขาตั้งไว้แบบนี้ ตอนนี้ทุกคนมีคนติดตามแล้วนะคะ 15,000 คนค่ะทุกคนนะ แบบนี้นะคะทุกคน แบบที่ขึ้นโชว์นี้นะคะ ก็คือเพจปลอมเนาะ ครูชินจังได้ออกมาโพสต์เตือนแล้วค่ะ หลังจากที่ทางครูชินจังออกมาโพสต์นะคะ ก็มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะทุกคน เขาบอกว่า ใช่ค่ะ เคยเข้าไปแล้วเป็นเพจปลอม เลยบล็อกนะคะ เขาบอกว่าบล็อกไปแล้ว อันนี้ก็เพจปลอมค่ะ แย่มากๆ เนาะทุกคน เนี่ย เป็นเพจปลอมค่ะทุกคน มีการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ทุกคนต้องระวังด้วยเนาะ แล้วก็กำลังจะมาเม้นถามครูพอดีค่ะ เห็นโปรโมทเว็บพนัน คิดว่าน่าจะปลอมนะคะ คือปลอมจริงๆ ค่ะทุกคนต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็มีชาวเน็ตแล้วก็ FC บางคนนะคะ บอกว่าแจ้งความไว้บ้างนะลูก เป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของเรา ฝากของผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ เขาบอกว่ามีของผู้ใหญ่บ้านด้วยทุกคน นำหลักฐานแจ้งความไว้ก่อนค่ะ พูดดีๆ มันไม่รู้เรื่องหรอก มันลบเพจนี้ เดี๋ยวมันก็ตั้งเพจใหม่อีก เห็นหลายหนแล้วนะ คนสมัยนี้หากินง่ายจัง ระดมรายงานเลยค่ะ แจ้งความไว้เลยครับนะคะ ส่วนมากทาง FC แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยก็บอกให้แจ้งความนะคะ ทุกคนก็ต้องดูด้วยเนาะว่านี่คือเพจปลอมนี่แหละค่ะ อุ้มก็เอาข่าวคราวข่าวสารอัปเดตมาเล่าสู่ FC พี่ๆ แม่ๆ แล้วก็ชาวเน็ตฟังนะคะ เผื่อว่าเจอเพจปลอมแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะ ยังไงแล้วเราก็ต้องช่วยกันรายงานนะคะ ว่าเขาคือเพจปลอมค่ะทุกคน อย่างนี้แหละค่ะ ทุกวันนี้ทำอะไรก็ต้องดูดีๆ ด้วยนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะเหลือเกินค่ะทุกคน ทุกคนฝากทุกคนกดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอุ้มยอดรัก ชาแนลด้วย เพื่อนๆ หรือ FC พี่ๆ แม่ๆ คนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ